กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่ผมนะ Princess Grandmaster นั่นเองก็เปิดให้โหลดล่วงหน้านะพร้อมลุยวันที่ 1 เมษายนนี้นะครับผมก็เป็นแนว Auto Chess นะฮะงานดีมีคุณภาพภาพสวยจัดนะฮะ ก็ก่อนจะมาเล่นเกมนะใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Auto Pub นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Auto Top Up นะฮะกระแสนิยมตอนนี้เป็น Summoner War Chronicle นะแพ็คใหญ่ 3,700 เนาะ ลดไปตั้ง 950 นะพวกเราเติมให้ดูแล้วเนาะแล้วก็ วันที่ 8 จะมีเอ้ยวันที่ 6 ครับจะมี Ragnarok Origin มาด้วยทางร้านเราก็รับเติมนะครับผมไงก็คอยติดตามข่าวสารเพจหรือว่าไปดูโปรโมชั่นที่เพจเล่นๆได้ก็ได้นะฮะที่เพจของเราจะมีแอดมินคอยบริการนะยังไงฝากร้านมาด้วยนะครับผม มาดูครับเกมนี้นะครับผมเป็น Princess Connect ที่มาในรูปแบบ กลยุทธ์นะฮะเหมือน Auto Chess เลยนะฮะแม่งน่าเล่นมาก แข่งขันกับผู้เล่นประมาณ 8 คนนะฮะสามารถปรับเปลี่ยนกลยุทธ์เทคนิคต่างๆ ภายในโหมดได้เลยครับผมเนาะ มี battle มีบอสมีแบท มีโหมดสอนนะ อุปกรณ์สวมใส่มีหมดนะฮะ สุดยอดไหม แต่ว่าไอตัวบนซ้ายมือน่าจะเป็นของเรานะฮะ มันพวก Auto Chess ต่างๆ นี่มันคอยช่วยถ้าไม่ตายนะ แต่มาในรูปแบบของภาษาญี่ปุ่นนะฮะ ไอเกมเนี่ย Princess ภาคแรกอ่ะ แต่ก่อนคนก็ไปเล่น ญี่ปุ่นเนาะ store นอกเยอะ มาในรูปแบบนี้ก็จ้าบเหมือนกันนะ วางแผนให้ดีนะผม นี่วางแผนให้ดีเอาตัวละครลงไปให้นั่นเนาะ คนที่เคยเล่นภาคแรกมา ภาษาไทยก็ ผมว่า skill ก็ไม่ได้ต่างกันมากมั้งนะฮะ หรืออาจจะต่างนะต้องไปแปลเอา เนี่ยมันน่ารักนะน้องกระต่าย มาก ขวามือสุดนี่ก็คุ้นๆ อันนี้ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ gameplay นะผม ก็ประมาณนี้แล้วกัน gameplay พรุ่งนี้ก็ค่อยเล่นจริงแล้วกันทุกคนก็ศึกษาเอาแล้วกัน เผื่อบางคนชอบเผื่อบางคนไม่ชอบไม่ชอบก็ผ่านไปรอเกมใหม่นะจ๊ะ ใครชอบก็จัดได้เลยครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยสวัสดีครับ